รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับเพื่อนๆ มา <coughs> เช็คแบบนะครับเช็คแบบ ก็ให้ชมวิวกันนะครับชมวิว นะครับ รอบๆแถวแถวไซต์งาน วิวสวยนะครับอันนี้วิวสวย นะครับ นี่ครับพาเพื่อนๆมา เนี่ยลำปางนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ